แบบตามันแสดงความรู้สึกอะไรคือมันบ่งบอกเราได้นี่
ใช่
ถือว่าโอเคแล้วอะจากจากแบบภาพแบนๆกระดาษแบนๆเนี่ยเออเราสามารถทำ
ใช่ใช่เพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็วาดดูมีมิติขึ้นมาแล้วอะ
อืม
มันไม่จะไม่ใช่บ้าภาพเป็นแบน
อืม
เออจะไม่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 ออกการ์ตูนแล้วล่ะค่อนข้างที่จะเออมีความลึกตื้น
มีอารมณ์มีความรู้สึกของแววตา
ใช่
มาได้เนี่ยก็โอ้โหถือว่าโอเคแล้วเราว่าได้ไม่กี่ครั้งเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ศิลปินนี่เขาโอ้โหวาดกันวันละกี่ภาพมากี่ปีแล้วอะไรเงี้ยนะคะ
คอสเทหมดอยู่ ใช่ใช่ใช่
ว่าไปนู่น <laughs> เฉลี่ยกันน่าดู
เอ๊ะมัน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 ยากจริงๆนะหนูหนูว่าคือคอสเทมันยาก
ช่วยช่วยกัน
ประมาณ
แต่นี่
มาได้เนี่ยยาก
ประมาณว่าถ้าเราวาด
ยังวาดกัน
แบบศิลปินนะเราโอ้เกินศิลปินละ
กลุ่มนี้ กลุ่มนี้ยังวาดกันไม่ถึงร้อยรูปเลยนะเนี่ย
ใช่ใช่
แต่พี่พี่พี่อิดเราเราใกล้จะครบปีแล้วหนูคุยกับพี่พรว่าเออรู้สึกจะเริ่มเดือนพฤศจิกามั้งถ้าถ้าหนูเข้าไปดูที่อัลบั้มของหนูเองอะว่าส่งรูปแรกอะประมาณเดือนพฤศจิกานี่เราก็จะครบปีแล้วนะ
เหรอ โอ้แต่ยังไม่ถึงร้อยรูปเลยนะ
นั่นดิ
ครูอ่าน
โดยเฉพาะของอิด
อ่านคะ
หา
ละ
เริ่มเรียนนี่เริ่มเรียนรู้สึกจะตุลานะคะ
ลายกินก่อน
เริ่มเรียนตุลา
เริ่ม
อ๋อ
ใช่
ปาดค่ะ เริ่ม
แล้ว
เริ่มเรียนตุลาแต่ว่าส่งรูปที่จะคอมเมนต์กันจริงน่าจะพฤศจิกาประมาณนั้น
ปาด
อ๋อเออเออ
โอ้ เหรองั้นเราปลายเดือนนี้เราก็ครบปีแล้วสิ
อืมงั้นก็ต้องฉลองใช่ไหม
ใช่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 ฉลองไปฉลองที่ไหน
มีงานฉลองรับประกาศ ต้องรับประกาศเป็นรุ่นหนึ่งก่อนใช่ไหมครูหวานครูครูอ่านเปิดไวน์เลี้ยง
เมาแน่
ออนไลน์ออนไลน์
อืม
เมากันออนไลน์
เออ คนคนละแก้วได้ชนกันออนไลน์อ่ะ
ใช่
เออ
เออก็ดีเหมือนกันนะเป็นแบบใหม่ไปเลย
ฉลองฉลองครบหนึ่งปี
แต่แต่แต่จริงๆนะไม่ได้ไม่ได้เฉลี่ยอะไรนะแต่แบบพอเห็นภาพของทุกคนคือคือมีความรู้สึกว่าอยากเห็นภาพของทุกคนที่ที่ส่งเข้ามา
อืม
แล้วพอเห็นเนี่ยนะ คือมันว้าวตลอดเลยอะว่าโอ้โหเออทำได้ขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ย อันอันนี้
สวัสดีค่ะพี่ดา
อืมจริงๆ แล้วก็แบบต้องแบบ เออ เพราะว่าครูอั๋นถ่ายทอดดีอะนะทำให้เราเออ
จ้าสวัสดีค่ะ
ก้าวข้ามสิ่งที่เราคิดว่าไม่น่าจะทำได้อะสวัสดีค่ะดา ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่ะ
มันเห็นแค่นี้ต้องขยับ
ปัดปัดไปอีกฝั่งได้จะเห็น
เออ
ขยับขยับ
เอออีกสองคน
ขยับหน้าจอค่ะ
ผ่านไปที่พี่นุกูลนะพี่นุกูลได้ได้ร่างไหมคะ
ไม่ได้ร่างค่ะ